สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เปิดโพสต์ล่าสุด ไอซ์มีนัยยะ โพสต์ล่าสุด IG ไอซ์ ปรีชญา น่าเป็นห่วงมาก หลังชีพจรเต้นอ่อน หามเข้า ไอซียู วันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดโพสต์ล่าสุด นักแสดงดังอย่างไอซ์ ปรีชญา น่าเป็นห่วงมาก หลังชีพจรเต้นอ่อน หามตัวเข้า ไอซียู เรียกได้ว่าไม่มีใครไม่รู้จักไอซ์ ปรีชญา พงษ์ธนานิกร นักแสดงชาวไทย มีชื่อเสียงจากภาพยนตร์เรื่อง I Fine Thank You Love You และล่าสุดก็ทำเอาชาวเน็ตเป็นห่วง และต่างส่งกำลังใจ เมื่อนางเอกดังอย่างไอซ์ ปรีชญา เมื่อช่วงค่ำของวันนี้ 4 กรกฎาคม 2566 รายงานข่าวด่วนแจ้งว่า คุณแม่บังออน แม่ของนางเอกสาว ขึ้นไปพบลูกสาวนอนหมดสติอยู่ภายในห้องนอน จึงรีบสำรวจตามตัวลูกสาว พบว่าชีพจรเต้นอ่อน เรียกไม่รู้สึกตัว จึงรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วน และยังต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดโพสต์ล่าสุด นักแสดงดังอย่างไอซ์ ปรีชญา โดยงานนี้เธอนั้นได้โพสต์ภาพผ่าน IG Story ล่าสุด พร้อมระบุแคปชั่นว่า แก้ช้ำ และเขียนข้อความตั้งคำถามแนบด้วยว่า แก้ช้ำในไหม ใช่หรือไม่ทำเอาแฟนๆที่ได้เห็นต่างอดเป็นห่วงไม่ได้ และคาดเดาเจ้าตัวกำลังมีปัญหาความรักแฟนหนุ่มหรือไม่ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ